สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาชม Nokia N8 กันอีกแล้ว แต่ว่าคลิปนี้เราจะพามาชมแบบครบทุกสีเลยนะครับผม เราเคยพาดูรอบตัวเครื่องของ Nokia N8 ไปแล้ว ครั้งหนึ่งใครยังไม่เคยดูย้อนกลับไปดูในคลิปแรกของเราได้นะครับ คลิปนี้เราจะพามาดูสีที่มีขายในไทยกันนะครับ เริ่มแรกตอนเปิดตัวมาของ Nokia N8 เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 สีเนาะที่มาขายในไทย มันก็จะมีสีขาว สีดำ สีส้ม สีฟ้า แล้วก็สีเขียวนะครับ แต่ว่าภายหลังก็ได้มีการเปิดตัวเป็นสีชมพูสีแล้วก็สีเป็นสี copper สีทองแดงออกมานะครับ หรือว่าบางคนก็จะเรียกเป็นสีน้ำตาลเนาะตัวล่างตัวนี้ แล้วก็ เมื่อเวลาตัวเครื่องมันผ่านมานานหลายปีเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ Nokia N8 มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือในตัวของพอร์ตที่มันเป็นปิดช่องต่างๆนะครับ มันจะเป็นฝาพลาสติก แล้วก็ฝายางเนาะซึ่งมันก็จะเสื่อมสภาพแล้วก็หลุดหายไปตามกาลเวลานะครับ สังเกตว่าแต่ละเครื่องมันก็จะ ส่วนใหญ่ตัวพอร์ตตรงนี้มันจะหายไปเนาะถ้าใครเคยหาแบบ หาดูในกลุ่มของวินเทจอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเจอส่วนใหญ่เครื่องก็จะเป็นสภาพที่ไม่เต็ม 100%เนาะ วันนี้เราก็แค่มาอัปเดตให้ดูตัวสีของ Nokia N8 แล้วกัน เดี๋ยวเราจะพาดูเป็นแบบทีละสีเลยนะ เริ่มต้นด้วยสีขาวกันเลยแล้วกัน ตัวสีขาวทางโนเกียแจ้งว่าเป็นสีไวนะ แต่ผมคิดว่าเวลาถือใช้งานแล้วเนี่ยมันดูเป็นสีเงินมากกว่านะครับ แล้วก็สีดำ สีดำก็จะดูเป็นแบบ เรียบร้อยนะครับ ดูเคร่งขรึมเนาะ แล้วก็ อีก 3 สี ก็จะเป็นสีที่เป็น colorful นะครับผม สีส้ม สีฟ้า สีเขียว สีเขียวนี้จะเป็นสีเขียวแบบเขียวอ่อนๆนะ เขียวจะเรียกเขียวมะนาวได้ไหมก็ มันมีความเขียวๆเหลืองๆนิดนึงนะ แต่ผมคิดว่าสีเขียวตัวนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็สีชมพู สีชมพู เป็นสีชมพูแบบชมพูบานเย็นเลยนะครับผม เวลาสะท้อนกับแสงก็จะเป็นแบบเข้มขึ้นมานะครับ และสีสุดท้ายนะครับ เป็นสี copper สีนี้ก็คือดูหรูเลยนะ เป็นอารมณ์ทองแดง เป็นอารมณ์แบบ เงินเงินวาววาวแพลตินัมอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวผมชอบสีนี้มากที่สุดเลยนะ ถือแล้วมันดูหรูที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ ตัววัสดุที่เป็นตัวเครื่องเนาะก็เป็นวัสดุเดียวกันนะครับ แต่ว่าในวัสดุด้านหลังของฝาที่เป็นสีตัวสี copper สีทองแดงเนี้ยมันจะมีความเงามากกว่านะเวลาถือใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพามาดู Nokia N8 ทุกสีนะครับผมใครเคยใช้ ใครเคยมีสีใดบ้าง ใครชอบสีใดบ้าง คอมเมนต์แจ้งไว้ในด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปตามอ่านเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพามาชมพามาดูอะไรอีกนะครับผมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ